ซัมเมอร์นี้ very hot มาก เราเลยจะชวนเพื่อนๆมาเช็คอินจังหวัดระยองฮิ จังหวัดที่เดินทางจากกรุงเทพมาแค่ประมาณ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น แถมยังมีสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร คาเฟ่ และธรรมชาติให้เราได้ไปสัมผัสเลือกพักเลือกชิมกันเพียบเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่กำลังเดินทางมาเที่ยวระยอง แล้วกำลังมองหาที่พัก ก็บอกเลยว่าเรามีสิบที่พักระยองบรรยากาศน่ารัก ทั้งวิวทะเลและริมน้ำ มาให้เพื่อนๆได้เลือกไปพักกันค่ะ จะมีที่ไหนตามไปชมกันได้เลย ถ้าพูดถึงโรงแรม ห้า ดาวในจังหวัดระยอง ก็พลาดไม่ได้ที่จะพูดถึง Rayong Marriott Resort and Spa ที่ตั้งอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ที่นี่เป็นโรงแรมหรูริมทะเลแหลมแม่พิมพ์ ที่มีขนาดกว้างขวาง ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนและธรรมชาติอันร่มรื่น บริการห้องพักทั้งหมด สองร้อยห้า ห้อง เจ็ด room type และห้องไฮไลท์ก็คือห้อง Ocean Pool Suite ที่มีเพียงหนึ่งห้องเท่านั้นค่ะ มีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร หรูหราเหมือนเพนท์เฮาส์เลยล่ะค่ะ ภายในตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทันสมัย แบ่งเป็น หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องแต่งตัวและ สอง ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวบริเวณระเบียง นอกจากนี้ภายในโรงแรมยังมีควอนสปาฟิตเนส และสระว่ายน้ำลากูน ยี่สิบห้า เมตร รวมถึงมีบีชบาร์ให้นั่งชิลด้วยนะ Centara Q Resort ระยอง โรงแรมสไตล์โมเดิร์นทันสมัยที่ตั้งอยู่กลางอ่าวไข่แหลมแม่พิมพ์ ที่เหมาะกับการมาพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นที่สุดค่ะ ซึ่งห้องพักจะแบ่งโซนเป็นสองส่วน คือในโซนอาคารด้านหลังที่จะอยู่อาคารเดียวกับล็อบบี้ และห้องพักที่ตั้งอยู่ในโซนอาคารด้านหน้าติดสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่บนเนิน slope ไล่ระดับเป็นชั้นๆ ถ้ามองมาจากชายหาดก็จะเห็นห้องพักทั้งสองรูปแบบอย่างเต็มตา สำหรับห้องพักของที่นี่มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ห้อง แบ่งเป็น สอง รูปแบบ คือ Superior Ocean Facing และ Deluxe Ocean Facing ภายในห้องก็สะดวกสบายมากๆค่ะ รวมถึงยังมีพูลบาร์ริมสระว่ายน้ำให้นั่งชิลอีกด้วย นอกจากนี้ใครอยากทานอาหารริมทะเลก็มี Quick Sand Beach Terrace ร้านอาหารริมทะเลของทางโรงแรมที่ให้บริการอยู่ริมชายหาดเลยล่ะค่ะ The Toy Art Resort ที่พักริมหาดแหลมแม่พิมพ์ราคาสุดคุ้ม พร้อมบุฟเฟ่ซีฟู้ดแบบจัดเต็มที่ตั้งอยู่บริเวณหาดแหลมแม่พิมพ์ ใกล้กับจุดเช็คอินถ่ายรูปป้ายแหลมแม่พิมพ์เลยค่ะ โดยตัวรีสอร์ทจะอยู่ฝั่งถนน เป็นรีสอร์ทบรรยากาศร่มรื่น มีที่พักหลากหลายโซนเลยค่ะ ทั้งโซนสวน ริมสระว่ายน้ำและวิวทะเล ซึ่งห้องพักก็มีตั้งแต่ห้องพักที่พักได้สองท่าน ไปจนถึงแปดท่านกันเลย นอกจากนี้ยังมีบริการทัวร์ดำน้ำให้เราได้เลือกซื้อกันด้วย แต่มาพักที่นี่นอกจากจะได้ที่พักในราคาย่อมเยาแล้ว ราคายังรวมบุฟเฟ่ซีฟู้ดหมูกระทะย่างเนย แบบกินได้ไม่อั้นอีกด้วยนะ ถัดมาเราจะพาไปพักในที่พักบรรยากาศสุดร่มรื่นเหมือนป่าน้อยๆ ที่พันวนารีสอร์ทตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระยอง ใกล้กับหาดแม่รำพึง เป็นที่พักสไตล์ล็อฟบรรยากาศร่มรื่นที่มีจุดเด่นคือความเป็นส่วนตัวเงียบสงบ และถูกรายล้อมไปด้วยต้นมะพร้าว และธารน้ำที่ตัดผ่านกลางรีสอร์ท ในส่วนของห้องพักมีด้วยกันถึง ห้า รูปแบบเลยนะ ตั้งแต่ห้องสำหรับสองท่าน ไปจนถึงห้องสำหรับมาเป็นแก๊งหรือครอบครัวที่พักได้ สี่ถึงห้า คนกันเลยค่ะ ที่สำคัญมีห้อง Signature Room ที่สัตว์เลี้ยงสามารถเข้าพักได้ด้วย สำหรับบรรยากาศโดยรอบของพันวนารีสอร์ทก็ร่มรื่นมากๆค่ะ เพราะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด รวมถึงบริเวณริมบ่อน้ำยังมีการตกแต่งเป็นมุมนั่งชิลสวยๆอีกด้วยนะ อีกทั้งยังมีพาดาคาเฟ่ คาเฟ่ตกแต่งในสไตล์บาหลีให้นั่งชิลอีกด้วยค่ะ จากนั้นเราจะพาไปเช็คอินที่พักบรรยากาศดีที่เหมาะสำหรับครอบครัว อย่างพิมทาราบีชรีสอร์ทที่พักระยองทำเลดีสุดยอด อยู่ติดทะเลชายหาดแหลมแม่พิมพ์เพียงแค่ไม่กี่ก้าว ที่นี่เป็นบูติกรีสอร์ทตั้งอยู่ติดถนนเพแหลมแม่พิมพ์ จุดเด่นของที่นี่นอกจากจะตั้งอยู่ติดทะเลแล้ว ยังเป็นที่พักที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนชิลๆทั้งครอบครัว กลุ่มเพื่อน หรือคู่รัก สามารถจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างในบริเวณลานปิ้งย่างส่วนกลางของที่พักได้ค่ะ ที่สำคัญคือที่นี่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยนะ ห้องพักของที่นี่มีจำนวนทั้งหมด สามสิบสาม ห้อง และมีให้เลือกพักหลากหลายถึง ห้า โซน ตั้งแต่ห้องสำหรับ สอง คน ไปจนถึงห้องสำหรับ สี่ คนเหมาะกับครอบครัว นอกจากนี้ภายในบริเวณรีสอร์ทยังมีคาเฟ่เก๋ๆอย่างวานิลาคาเฟ่ ร้านกาแฟยอดนิยมขวัญใจคนในพื้นที่ ให้เราไปจิบกาแฟ ทานขนมเค้กอร่อยๆได้โดยไม่ต้องขับรถออกไปที่ไหนไกลอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักระยองสไตล์บ้านพักเป็นหลังบรรยากาศเป็นส่วนตัว และมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมสระว่ายน้ำ แถมยังอยู่ใกล้กับทะเลและสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของระยอง ชิลไปไหนขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ กับทีคซีรีส์บูติกรีสอร์ท ที่พักสไตล์บูติกที่ตั้งอยู่ติดริมถนนเส้นเพแกลงกล่ำของจังหวัดระยอง จำนวนห้องพักและสไตล์การตกแต่งของที่นี่จึงเป็นแบบซีรีส์ มีให้เลือก สิบ หลัง สิบ แบบ สิบ อารมณ์กันเลยทีเดียว นอกจากห้องพักแล้ว ภายในบริเวณรีสอร์ทยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งส่วนกลาง สำหรับใครที่อยากว่ายน้ำเล่น หรือจะนอนอาบแดดจิบอะไรเย็นๆที่ริมสระก็ได้ สำหรับใครที่เป็นคนรักสัตว์ต้องถูกใจแน่นอน มีค่าใช้จ่ายตัวละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หากใครกำลังมองหาที่พักพักใจพักสมองชาร์จแบตให้ร่างกายในบรรยากาศสงบเงียบเหมือนมาพักผ่อนที่บ้านญาติในต่างจังหวัดอยู่แล้วก็เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะมหาสมุทรบูติคโฮมสเตย์ ตั้งอยู่ภายในย่านชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสจังหวัดระยองที่มีห้องพักทั้งหมด เก้า ห้อง สี่รูปแบบให้เลือกพัก ทั้งห้องแบบพักได้ สอง คนอย่าง Superior Twin และ Duplex Twin นอกจากนี้ยังมีห้องพักแบบ Superior Triple สำหรับ สาม คน มาพร้อมคาเฟ่เล็กๆให้เราได้ไปนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ชมวิวแม่น้ำประแสที่ไหลออกสู่ทะเล สมชื่อมหาสมุทรบูติคโฮมสเตย์เลยค่ะ แคนทารีเบย์ระยอง ที่พักสุดชิลริมหาดแสงจันทร์ ที่ได้ทั้งความเป็นส่วนตัวและความสงบสุดๆ เดินทางจากตัวเมืองระยองเพียงแค่ สิบ กิโลเมตร ก็ได้มองเห็นวิวทะเลอ่าวไทยแบบเต็มตากันแล้วค่ะ สำหรับห้องพักของที่นี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ขนาด โดยรวมแล้วจะตกแต่งภายใน โดยใช้เฟอร์นิเจอร์สีโอ๊คเข้ม เพิ่มความอบอุ่นและหรูหราไปพร้อมๆกัน รวมถึงมีระเบียงให้ออกไปชมวิวทะเล หากใครที่เข้าพักที่แคนทารีเบย์ระยอง แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเหงา เพราะที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมให้ทำเยอะมากค่ะ ใครชอบร้องเพลงก็มีห้องคาราโอเกะไว้รอบริการ นอกจากนี้ยังมีโบว์ลิ่งให้เล่นอีกด้วยนะ หรือจะฟิตเนสหรือสระว่ายน้ำก็มีครบ บอกเลยว่าไม่มีทางเบื่อแน่นอนค่ะ บ้านชานสมุทรโฮมสเตย์ อีกหนึ่งที่พักริมน้ำสุดชิลที่ตกแต่งน่ารักสุดๆ ห้องพักมีให้เลือกทั้งห้องเล็กห้องใหญ่ โดยแบ่งเป็น แปด ห้อง บรรยากาศภายในห้องก็น่ารักสบายตา และอบอุ่นมากๆเลยค่ะ รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบาร์กาแฟที่ให้บริการในช่วงเช้าอีกด้วยค่ะ หรือจะมานั่งทานอาหารริมน้ำก็ชิลไปอีกแบบ ยิ่งหากเวลาพลบค่ำมานั่งพักผ่อนที่ชานหลังบ้าน บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆ ปิดท้ายเอาใจคนชอบกางเต็นท์กันที่บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดา ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง อยู่ติดกับอ่างน้ำคลองละโอก จุดกางเต็นท์ที่บรรยากาศดีมากๆ จนได้รับฉายาว่าปางอุ๋งระยอง ที่นี่ไม่มีบ้านพักให้บริการนะคะ มีแค่ลานกางเต็นท์ ซึ่งมีสองเฟสด้วยกัน แต่ละเฟสสามารถรับได้ ยี่สิบ เต็นท์ หรือประมาณ สี่สิบ คนเท่านั้นค่ะ สำหรับค่าบริการนั้นถ้าหากนำเต็นท์มาเอง จะมีค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนใครไม่ได้นำเต็นท์มา เขาก็มีให้เช่า เต็นท์สำหรับ สอง คนราคา เก้าร้อย บาท ส่วนเต็นท์สำหรับ สาม คนราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมเครื่องนอน ความพิเศษของบ้านเราริมเขื่อนนั้นคือจุดกางเต็นท์เป็นแนวยาวเรียบไปกับริมน้ำ หันหน้าเข้าหาทิวสนสีเขียว และมีจุดล้างภาชนะ รวมถึงห้องน้ำแยกชายหญิงไว้บริการ และยังมีร้านขายของชำเปิดให้บริการด้วยนะคะ เปิดตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มีข้าวของเครื่องใช้และขนมกรุบกรอบ เครื่องดื่มขายเยอะมากๆค่ะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีไฟฟ้าพื้นที่จอดรถ มีพัดลมให้เช่า เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา